ค่ะ ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสิริรัตนาธร ดรสายัณห์ ต่ายลีนะคะ นายกต่าง นายกสโมสร นายกต่างสโมสร ผู้แทน Interact ภาค แล้วก็น้องๆ Interactor ทุกท่าน ประธานชุมชนด้วยนะคะ ก็ก่อนอื่นอยากจะบอกถึงโรตารี่สักเล็กน้อยว่าโรตารี่เนี่ยเราเป็นองค์กรบำเพ็ญประโยชน์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆเนี่ยมีมาแล้ว หนึ่งร้อยสิบแปด ปี ปีนี้กำลังจะขึ้นปีที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้นะคะ ก็มีอยู่ทั่วโลกตอนนี้โรเทเรียนแล้วก็โรแทรคเตอร์รวมกัน หนึ่งจุดสี่ ล้านคนนะคะ มีอยู่กว่า สองร้อย ประเทศนะคะ วันนี้ก็ น้องๆจะงงว่า เอ๊ะทำไมเรียก Interactor เพราะว่าเรามีตั้งแต่ระดับประถม ประถมเราเรียก Early Act นะคะ พอมาระดับมัธยมก็คือที่สิริรัตนาธรเนี่ยเราเรียก Interact นะคะ พอระดับอุดมศึกษาขึ้นไปเราเรียก Rotaract แล้วก็มาเป็น Rotary นะคะ เราก็จะเรียนกันแบบนี้ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความชื่นชมต่อคณะกรรมการปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้าถึงหกสิบหก นำโดยนายกกิตติชัยนะคะ ซึ่งได้แสดงผลงานเมื่อกี้ดูแล้ว หกถึงเจ็ด โครงการเนาะ แล้วก็เป็นโครงการที่ดีมากๆนะคะ ที่ชื่นชมมากๆ คือสามารถหาทุนได้ด้วยตนเอง ขายบราวนี่ อันนี้เป็น ขอชื่นชมเป็นพิเศษ สามารถหาทุนได้ถึง เก้าพัน กว่าบาทนะคะ มาทำงานโปรเจกต์ Life for Life for Life ใช่ไหมคะ ซึ่ง Life for Life เนี่ยมัน หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าบาท แต่น้องๆมีเงิน เก้าพัน กว่าบาท แล้วก็ยังมีเงินสนับสนุนที่สโมสรสนับสนุนอีกหมื่นหนึ่งใช่ไหม แล้วก็เลยทำให้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ขอความช่วยเหลือจากสโมสรอุปถัมภ์แค่บางส่วน เจ็ดพัน กว่าบาท อันนี้ขอแสดงความชื่นชมเป็นอย่างมากนะคะ ว่าสามารถทำหาเงินได้ด้วยตนเอง แล้วก็คิดโปรเจกต์ได้ด้วยตนเองด้วย แล้วก็ได้เชิญสโมสรอุปถัมภ์ไปร่วมที่คามิเลียนด้วยใช่ไหม ตอนนั้นก็ไปสอนน้องๆ เด็กที่แบบว่าขาดโอกาสใช่ไหมคะ เราก็ไปช่วยทั้งขนมเอ่ยสอนให้ความสุขกับน้องๆเอ่ยก็เป็นความทรงจำที่ดีมากๆนะคะสำหรับน้องๆ แล้วก็ เป็นโปรไฟล์ที่ดีต่อไป นะคะในอนาคต แล้วก็ขอแสดงความชื่นชมยินดีกับนายกคนใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด นายกสุวิจักรนะคะกับพร้อมกับคณะกรรมการนะคะ ก็ขอให้ดำเนินกิจกรรมดีๆต่อไป ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ พี่ๆก็อย่าทิ้งน้องๆนะคะ ช่วยเป็นพี่เลี้ยงให้กับน้องๆต่อด้วยนะคะ แล้วก็จริงๆวันนี้สโมสรโรตารี่อุปถัมภ์นำเงินมามอบให้ เดี๋ยวจะใช้วิธีโอนเงินให้นะคะสำหรับรุ่นใหม่ หนึ่งหมื่น บาทเช่นเคย ก็คือจากกรุงเทพนวมินทร์ ห้าพัน บาท แล้วก็จากสโมสรโรตารี่สยามเอราวัณอีก ห้าพัน บาท รวมเป็น หนึ่งหมื่น เนี่ย ก็จะทำการ โอนไปที่บัญชีใหม่ ซึ่งโอนโดยท่านนายกเลขาเฮรัญญิกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะโอนกันไปทีหนึ่ง แล้วก็ สุดท้ายก็ อยากให้น้องๆประสบความสำเร็จในทุกๆด้านนะคะไม่ว่าจะหวังจะเรียนต่อด้านไหนทำอาชีพอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จแล้วก็ยินดีมากๆที่ น้องๆเขาไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กิตติชัยกับอานภัสใช่ไหม ที่ปีต่อไปเนี่ยยังมาทำงานภาคต่ออีกนะเป็นคณะกรรมการ Interact ภาคจะบอกว่าภาคที่เราอยู่เนี่ยภาคสามสามห้าศูนย์เนี่ยเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะเพราะว่าสี่ประเทศด้วยกัน ประเทศไทยกัมพูชาเมียนมาแล้วก็เวียดนามนะถือเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดแล้วการที่เราได้ทำงานระดับภาคนั่นคือโปรไฟล์ที่ใหญ่มากๆเป็นระดับ international ก็จะสนับสนุนเห็นน้องนายกกิตติชัยก็อยู่ฝ่าย พี อาร์ ภาพลักษณ์แล้วก็น้องอนภัสก็อยู่ฝ่ายสมาชิกภาพแล้ววันนี้มี ตัวแทนยืนขึ้นหน่อยค่ะตัวแทน Interact ภาคน้องปูนนะคะมาร่วมงานด้วยจากโรงเรียนเซนต์โดมินิกสองท่านนี้ก็จะเป็นคณะกรรมการของน้องปุ้นอีกทีหนึ่งนะคะก็ยินดีด้วยที่ได้ทำงานต่อในระดับภาคก็จะทำให้เราได้พัฒนาความเป็นผู้นำมากขึ้นอย่างน้องกิติชัยบอกไม่ไม่คิดว่าจะเข้ากับใครได้ <laughs> แต่ตอนจบเป็นไงคะหวานชื่นมากนะคะก็บอกแล้วว่าเนี่ยแหละมันคือมันคือสโมสร Interact จะทำให้เรามีความเป็นผู้นำมากยิ่งขึ้นแล้วก็จะเข้า ปีถัดไปก็จะมีการอบรมไลล่า Rotary Youth Leadership Awards ซึ่งอันนี้จะทำให้เราพัฒนาความเป็นผู้นำขึ้นไปอีกเยอะเลยนะคะก็แนะนำให้เข้าด้วยนะคะสองท่านนะคะก็สุดท้ายแล้วปีนี้กำลังจะผ่านพ้นไปอีกห้าวันนะคะซึ่งเขาเรียกว่าเป็นปี Imagine Rotary ก็คือ Rotary จินตนาการสรรสร้างงาน Rotary แล้วก็ปีใหม่กำลังจะเข้ามานะคะปีนี้เขาเรียกว่า Create Hope in the World สรรสร้างความหวังให้โลกสุดท้ายก็ฝากน้องๆร่วมกันสรรสร้างความหวังให้โลกด้วยค่ะขอบคุณค่ะ สยามเอราวัณนะคะน้องๆ Interactor ทุกท่านผู้แทน Interact ภาคแล้วก็ประธานชุมชนท่านรองผู้อำนวยการและคณะครูที่ปรึกษานะคะก่อนอื่นที่จะให้น้องนายกกิติชัยสรุปผลงานนะคะก็คือจริงๆปีโรตารี่ค่ะมันเริ่มตั้งแต่หนึ่งกรกฎาคมถึงสามสิบมิถุนายนของปีถัดไป ปัจจุบันนี้เรายังเป็นนายกกันอยู่นะคะ ยังเหลือกี่วันคะ ห้าวันค่ะห้าวันจะค่อยเปลี่ยนเป็นเพิ่งผ่านพ้นนายกเพิ่งผ่านพ้นแล้วก็นายกคนใหม่ก็จะรับตำแหน่งต่อไป ก็จะบอกว่าปัญหาเรื่องนี้เนี่ยจริงๆน้องๆ raise มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ถึงหกสิบห้า ปีก่อนนายกกิติชัยอีก ปีนั้นเนี่ยเป็นปีแรกที่โรตารี่เริ่มโปรเจกต์ Empowering Girls ก็คือช่วยเหลือเด็กเยาวสตรีที่มีอายุน้อยกว่า ยี่สิบ ปี ก็เลยถามน้องๆสิริรัตนาธรว่าน้องๆมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับน้องๆผู้หญิงไหม อ่าทาง Interact สิริรัตนาธรก็บอกว่ามีค่ะพี่ทางทางที่จะเดินทางมาโรงเรียนเนี่ยมีสองทาง ซึ่งมีทางหนึ่งเนี่ยเปลี่ยวมากนะคะ ก็เลยบอกว่าเออเอามาเอาโปรเจกต์เนี้ยเข้ามานำเสนอทำเป็น Empowering Girls นะคะ ก็พอมาเป็นน้องกิติชัย ก็ได้ไปลงสำรวจกันเนาะไปเดินดูก็เปลี่ยวจริงๆ ข้างคลองอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างมืด แล้วก็เห็นมีแก๊งมีเป็นแบบเหมือนยาเสพติดใช่ไหมเหมือนมีเป็นสิ่งมั่วสุมอะไรกันด้วย ก็เลยมองว่าจะทำอย่างไร ก็เลยคิดว่าจะต้องติดแสงไฟสว่าง ต้องมีกล้องวงจรปิดใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะมีการจัดเวรไปดู ซึ่งเพิ่งคุยกับประธานชุมชนบอกว่าไม่ต้องจัดเวรละ เพราะว่าช่วงเช้าเปิดให้เป็นที่สวดมนต์ แล้วก็บ่ายสามก็ปิดไม่ให้ใครเข้าแล้ว ถ้ามันแก้ปัญหาได้ก็ดีมากๆนะคะ ก็ถือเป็นโปรเจกต์ Empowering Girls แนวใหม่ที่ดีมากๆ ก็คือเพิ่มความปลอดภัยให้น้องๆผู้หญิงและน้องๆผู้ชายในการเดินทางมาโรงเรียน อันนี้เราก็ยินดีมากๆ ขอชื่นชม คณะกรรมการน้องๆ Interactor ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง หกสิบหก ทุกคนเนี่ยยืนขึ้นทุกคนนะคะ ไปร่วมสำรวจกันมานะคะทุกท่านเลย แล้วก็ทำโปรเจกต์เขียนโปรเจกต์ ประสานงานกับชุมชน ว่าเออชุมชนต้องการอะไรบ้างจุดไหนบ้าง แล้วก็เห็นบอกว่าทางชุมชนจะติดติดตั้งเองใช่ไหมคะค่ะ ก็วันที่ติดตั้งช่วยเรียนเชิญน้องๆกับทางสโมสรอุปถัมภ์ด้วย เราจะได้ไปร่วมดูว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็อยากให้ มีความปลอดภัยในการเดินทางมาโรงเรียน ก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่าชื่นชมอย่างยิ่ง ก็ได้ส่งมอบกันมานี้อีกห้าวันกำลังจะหมดวาระพอดีนะคะค่ะ ก็ขอขอบคุณมากๆ ก็เป็นโปรเจกต์ที่ชื่นชมมากๆ เยี่ยมมากค่ะ
โอ้ตอนนี้ผมก็รู้สึกว่าเออผมจะกล่าวไปดีนะครับเนี่ยเพราะว่ากล่าวไปใกล้จะหมดแล้วนะครับปัญหาเรื่องแสงไฟแสงสว่างเป็นปัญหาสำคัญนะครับ ทางฝ่ายทีมเลขาของผมนะครับคุณ Interactor อาชิตยานสยามก็ทีมงานของพวกเขานะครับได้ไปสำรวจมาซึ่งผมก็ไปสำรวจมาแล้วนะครับปกติผมเดินทางทางฝั่งนี้ก็เรียกว่าท่อส้มนะครับ เราเดินทางไปเป็นปกติกลับบ้านผมนะครับซึ่งตัวช่วงกลางคืนต้องยอมรับว่ามันมืดจริงๆนะครับรวมถึงยังมีปัญหาอื่นอีกมากมายเช่นไฟที่ในการดูแลนั้นเป็นไฟของหลวงท่านคงเข้าใจดีนะครับว่าการติดต่อกับทางราชการนั้นค่อนข้างมีความยากลำบากด้วยนะครับซึ่งผมคิดว่าเดี๋ยวรายละเอียดอื่นๆเดี๋ยวต้องให้ ทางผู้ที่จะมาสรุปโครงการพูดดีกว่านะครับผมคงอาจจะพูดไปเยอะแล้วก็ต้องขอบคุณความอนุเคราะห์จากทางชุมชนด้วยนะครับที่ให้พวกเราได้เข้าไปพูดคุยแล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนั้นนะครับในการสร้างสรรค์งานบนพื้นที่แห่งนี้แล้วก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคณะกรรมการบริหารสโมสรอินเทอร์แอคโรงเรียนสิริรัตนาธรปี สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ถึง หกสิบหก แล้วก็น้องๆบางส่วนจากปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วย ขอบคุณณโอกาสตรงนี้ครับ ขอบคุณมากครับ